วันนี้ข้าเตรียมสาวเกอิชาไว้ทันแล้ว
ดีมากช่วงเครียดๆแบบนี้นะมันต้องมีอะไรที่มันสวยงาม
ได้เลยท่านวันนี้จัดให้งามๆตามสเปคท่านเลย
ขอบใจเองมาก
หนูจ้าไอ้หนู มาเลยจ้าพร้อมแล้วจ้า
ซากุระจังเกอิชาที่โด่งดังในญี่ปุ่น
ฉันจะแต่งตั้งให้แกนี่นะ อยู่ในวังของข้าเป็นเกอิชาประจำตัวของข้าเองไม่ต้องไปเต้นที่นางโลมอื่นแล้ว เองมาเต้นที่นี่มาร้องที่นี่แหละ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอคะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียว
มีท่าไหนเป็นพิเศษไหมที่อยากได้
มีมีกวางเหลียวหลังที่ที่ชอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกตรงกูกลัวมันเนี่ย
ท่านไปกลัวอะไรท่าน
หนูเรียบร้อยมากค่ะจริงๆหนูเรียบร้อยมากค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
แล้วเอ็งไปสักมาเยอะแยะอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอ็งเก่งสักอะไรวะ
ส่วนมากจะสักผู้ชายค่ะสักขึ้นสักลงสักขึ้นสักลง
เอ็งสักต่อหัวเสือให้ฉันหน่อยวะฉันว่าฉันเอาแค่นี้พอ
พอดีกว่าท่าน
แค่นี้พอละ งั้นไม่เป็นไรมันงั้นสักไอ้สักปลาทูแมวฉันหน่อยอืมอ้าวสักปลาทู
มานะ อ๋อ
โอ้อันนี้ลงคาถา
โอ้โหไม่อยากดูเข็มหนักอยากดูมึงร้องอ่ะ
ไม่หนูร้องแทนอาจารย์
อ๋อไปดูเขาสิเกชา
เฮ้ย
ท่านโชกุน
อ๋อตาบอดตาบอด
แม่มึง
เขาตาบอด
ตาบอด
เขาตาบอด
มึงนี่เยี่ยมจริง
เขาตาบอดค่ะ
นี่แหละกูจะอยากเล่นกับมึงไงกูจะไม่อยากเล่นอะไรมากไง
ข้าเห็นว่าลมลมมันตีหน้าข้าคิดว่าท่านเป็นร่างลงล่างไง
นี่ลูกเองโดนใครทำและพาลักพาตัวไปที่ไหนเนี่ย
ไอ้นินจา
ไปถามมันที่เกชา
ท่านคือใครคะ
นี่ท่านคือใครเนี่ย
เกชา
กินกินผู้หญิงนี่
ใช่เดี๋ยวนะเนี่ย โอ้ยอีนี่มันสู้ตายนะ เนี่ยอันนี้ชอบ
เจ้าคือผู้หญิงเจ้าต้องเข้าใจรู้สึกว่าคนมีลูกข้าข้าเสียใจจริงๆ
ข้าเสียใจด้วย
ไอ้เข่งไอ้เวร เอาละ ข้าจะเป็นคนอาสา พาเจ้าไปหาลูกของเจ้า
ข้ายังไงไปวันนี้ก็คงจะไม่ได้เพราะว่ามันดึกดื่นแล้ว
หืม
ข้าคงจะต้องพักผ่อนที่สักคืนหนึ่ง
งั้นเองก็พักก่อนสักคืนหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
เอ้ยเกชา พาไอ้สมุไรพ่อลูกอ่อนเนี่ยไปพักผ่อนก่อนไป
ได้ค่ะ
ไป
ได้ค่ะ
พาเข้าไป
ตาบอด
เปิดประตูเขาด้วย
อึบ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  อึบอืม ไปค่ะไปค่ะ
เลยอิจฉามันจริงๆเลยตัวนี้ ได้อารมณ์จริงตัวนี้
เออ